Надо быть. О, опа, Где? Вон она, вон она. Всё, хуй на нее. Бля, не успел, ебать, только прицелился.
รถของทหารรัสเซียนะกำลังเดินทางไปประจำตำแหน่งสำคัญนะฮะก็มีโดรนเนี่ย บินมาพยายามจะโจมตีนะ ในคลิปวิดีโอที่คุณเห็นเนี่ยนะเป็นการทำงานประสานงานกับเพื่อนของเขานะที่จะกำจัดโดรนนะครับผม แล้วก็ประสบความสำเร็จในการ ยิงโดรนตกนะฮะ แล้วก็สามารถเดินทางไปต่อได้นะในสงครามยุคใหม่นะสิ่งที่คุณต้องระวังมากๆเลยก็คือโดรนนี่แหละนะครับมีบทบาทสำคัญมากในภาคสนามหลายๆพื้นที่นะในหลากหลายพื้นที่ของยูเครนเนี่ยก็ไม่ใช้กำลังพลแล้วนะใช้แต่โดรนอย่างเดียวก็มีนะครับผม